TAR Sport ภูมิใจนำเสนอวันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 151 ในฉบับนี้อาจารย์ก็ลงมาจนทำให้แฟนคลับอย่างพวกเราเซอร์ไพรส์นะครับ และเป็นวันเกิดของอาจารย์วันด้วยอายุครบ 38 ปีแล้ว วันที่ 29 ตุลาคม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเราไปเริ่มกันเลย ในคลิปนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับผมไม่สามารถที่จะอดทนทนรอภาษาอังกฤษได้ก็เลยนำฉบับภาษาญี่ปุ่นมาพูดคุยกับเพื่อนๆก่อนนะ ถ้าหากภาษาอังกฤษมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมทำฉบับตัวเต็มอีกรอบหนึ่งครับไปเริ่มกันเลย ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เริ่มตอนมาเราจะได้เห็นภาพของบูนะครับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส บูเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากมนุษย์ประหลาดนะ หรือว่าเป็นการต่อสู้ใดๆครับ ด้วยสาเหตุที่มีการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการงานสร้างในตอนที่แล้วเนี่ยบูก็เลยมาดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และหลังจากนั้นก็ชนกับพี่ไซตามะนั่น และด้วยความเร็วของไซตามะครับมันก็เลยทำให้ชนกันเบรกไม่อยู่ ไซตามะไม่เป็นอะไรครับ ส่วนบูนี่ชุดพังไปเลย ไซตามะเนี่ยดูอาการของบูแล้วยังไม่ตุยนะ ก็เลยขอพูดขอโพยไป แล้วก็บอกว่านายพุ่งมาชนฉัน ส่วนทางด้านบูเนี่ยเมื่อเห็นไซตามะครับก็พูดชื่อขึ้นมาทันทีอ้าวคุณไซตามะเหรอ เมื่อบูเรียกชื่อไซตามะนะครับไซตามะก็ตกใจเล็กน้อยว่าอ่ะ เอ๊ะนายเป็นใครงั้นเหรอหรือเราเคยเจอกันที่ไหนสักแห่งอะตาม step พี่ไซตามะครับจำใครไม่ค่อยได้หรอกตัวของบูเองก็เลยแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้นำนีโอฮีโร่แล้วก็เป็นฮีโร่เหมือนกับไซตามะนั่นละจากที่พวกเราเนี่ยจัดการกับพวกหุ่นยนต์ด้วยกันทั้งคู่มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ชุด battle suit ของฉันเนี่ยพังไปแล้วส่วนร่างกายของฉันเนี่ยยังสบายดีเมื่อไซตามะได้ยินก็บอกว่าอ่ะนั่นเป็นสิ่งที่ดีเลยแล้วพบกันใหม่นะอ้าวลำลากันทันทีเลยครับบูก็เลยเรียกไซตามะว่ารอก่อนเดี๋ยวก่อนคุยกับฉันก่อน <laughs> พี่ไซตามะนี่ฮะคุยยาวๆเลยไม่อยากจะคุยด้วยอะนะน่าจะอยากไปเล่นสนุกกับไอ้พวกหุ่นยนต์นั้นต่อครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยภัยพิบัติระดับมังกรแล้วนะเพราะว่ามันมาเยอะรวมตัวกันก็น่าจะระดับมังกรเลยครับทำลายเมืองถ้าเป็นฮีโร่คลาส A เนี่ยน่าจะสะพรึงกลัวหรือหวาดกลัวอาจจะเป็นฮีโร่คลาส S บางคนด้วยก็น่าจะกลัวไปด้วยนะครับส่วนพี่ไซตามะเนี่ยเห็นแล้วยิ้มอ่อนเลยนะน่าจะสนุกของเขาละกลับมาที่เนื้อหากันต่อ เมื่อตัวของบูเองรู้ว่าไซตามะจะไปก็ทำสีหน้าจริงจังและพูดขึ้นมาว่าในสถานการณ์แบบนี้ทำไมพวกเราไม่ร่วมมือกันล่ะด้วยความแข็งแกร่งของพวกเราทั้งสองคนมันคงจะง่ายกว่าถ้าหากพวกเราร่วมมือกันต่อสู้จัดการกับพวกมันมันดีกว่าการไปสู้คนเดียวนะจากคำพูดของบูเนี่ยก็เลยทำให้ไซตามะนั้นหยุดเดินแล้วก็หันมาคุยกับบูเล็กน้อยนะศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างที่นายว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเหรอบูได้ยินดังนั้นก็ถึงกับอึ้งไปเลยครับช็อกกับคำพูดของไซตามะแล้วบูก็บอกว่าฉันเองก็ไม่รู้แต่มันก็น่าจะมีล่ะนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับบูคงคิดในใจว่าอ้าวที่ผ่านมานี่ยังไม่เจอของจริงเลยเหรอมัน ชิวๆสำหรับไซตามะเหรอเนี่ยและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของบูเองก็พูดกับไซตามะต่อครับในตอนนี้ชุดของฉันมันเสียหายไปแล้วแต่ฉันก็ยังพอสู้ไหวนะพอไซตามะได้ยินดังนั้นครับก็หันหลังแล้วก็เดินจากไปพร้อมกับมีคำพูดทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยไม่ล่ะดูเหมือนว่านายจะแย่แล้วนายก็รีบๆออกไปจากที่นี่ด้วยถ้าหากพวกเรามาชนกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนายจะเป็นอันตรายได้นะเมื่อไซตามะพูดจบบูก็ถึงกับอึ้งเลยครับพยายามยับยั้งไซตามะให้พาตัวเองไปด้วยแล้วนะแต่ไซตามะก็ไม่ฟังก่อนที่ไซตามะเนี่ยจะจากหายไปบูก็ตะโกนเรียกไซตามะอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างน้อยๆฉันก็ทำประโยชน์ให้กับนายได้นะเดี๋ยวก่อนอย่าทิ้งฉันไว้เพียงลำพังส่วนทางด้านไซตามะก็ทำหน้าเออ แล้วก็เดินจากไป พระเอกครับและภาพก็ได้ตัดมาที่ฮีโร่ระดับคลาส S นะครับอย่างหมูเทพตอนนี้กำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอยู่เป็นสัตว์ประหลาดปูครับที่มีขนาดใหญ่กำลังต่อสู้กับหมูเทพอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างแต่ดูเหมือนว่าหมูเทพก็จะรับมือได้อย่างง่ายดายนะครับถึงแม้ว่าจะโดนโจมตีได้รับบาดเจ็บหรือมีบาดแผลก็ตามร่างกายของหมูเทพก็รักษาคืนด้วยความรวดเร็วนะเสมือนกับไม่ได้โดนโจมตีใดๆครับแต่ในระหว่างที่หมูเทพได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้อยู่ก็สังเกตเห็นว่ามีพวกนีโอฮีโร่อยู่ใกล้ๆแล้วก็สังเกตอีกว่าพวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บหรือโดนโจมตีด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากพวกเขายังอยู่บริเวณนี้ก็อาจจะได้รับลูกหลงก็ได้ในการต่อสู้ของหมูเทพครับเมื่อเขาได้จังหวะก็จับก้ามปูแล้วก็งับแล้วก็กินทันทีครับตามสไตล์ของหมูเทพนั่นแหละในระหว่างที่กำลังกินงับๆอยู่อย่างสบายใจนั้นก็มีลำแสงพุ่งผ่านตัวของหมูเทพไปครับมันเป็นลำแสงจากเลเซอร์ของหุ่นยนต์ที่ทำการโจมตีใส่หมูเทพและในจังหวะเดียวกันนั้นตัวของก้ามปูเนี่ยมันก็งอกขึ้นมาใหม่แล้วก็ทำการโจมตีใส่หมูเทพเช่นเดียวกันครับและเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หุ่นยนต์นั้นโจมตีหมูเทพพร้อมๆกันแต่เวลาหลังจากนั้นผ่านไปไม่นานตัวของหมูเทพก็จัดการทั้งสัตว์ประหลาดและหุ่นยนต์เรียบร้อยครับหลังจากการต่อสู้เนี่ยหมูเทพก็ชาร์จพลังด้วยการเอาซากมนุษย์ประหลาดนะครับมากินอย่างอร่อยนะหิวตลอดเวลาเนี่ยเขาก็บ่นไปด้วยครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกตกใจที่สัตว์ประหลาดและหุ่นยนต์เข้าโจมตีพร้อมกันแต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจนั่นคือสัตว์ประหลาดและหุ่นยนต์นั้นไม่โจมตีคนที่ใส่ชุด battle suit เลยมันรู้สึกแปลกมันมีอะไรฮะแม่งฮะแม่งอยู่และในระหว่างที่หมูเทพกำลังคิดอยู่นั้นครับฮีโร่ที่ใส่ชุด battle suit ของนีโอฮีโร่เนี่ยก็ทำการโจมตีใส่หมูเทพอย่างรุนแรงแต่ด้วยความสามารถและความอึดถึกทนของหมูเทพนะครับก็เลยไม่เป็นอะไรเหมือนกับมีคนมานวดให้นั่นแหละแต่ว่าก็แปลกใจเช่นเดียวกันครับว่าอยู่ดีๆทำไมพวกนี้ถึงมาโจมตีตัวเองล่ะและหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ซิลเวอร์แฟงและลูกศิษย์อันดับหนึ่งของเขาอย่างชาลันโคซิลเวอร์แฟงเนี่ยตอนนี้ยืนอยู่ซอกตึกนะครับหลบมุมอยู่เขากำลังจ้องมองไปที่กลุ่มนีโอฮีโร่นะที่กำลังเดินขบวนอยู่กลางถนนมันผิดสังเกตเหลือเกินครับซิลเวอร์แฟงเนี่ยถึงกับตกใจแล้วก็พูดออกมาว่ามันเป็นลักษณะที่แปลกมากพวกเขาเดินขบวนอย่างกับหุ่นยนต์เลยราวกับว่าโดนบังคับอยู่และหลังจากนั้นซิลเวอร์แฟงก็เดินหลบมาครับแล้วก็พูดกับชาลันโคว่าลมมันกำลังเปลี่ยนทิศทางแล้วนายเห็นด้วยกับฉันหรือเปล่าชาลันโค ส่วนทางด้านชาลันโคก็บอกว่าใช่แล้วครับลมมันเปลี่ยนทิศแล้วซิลเวอร์แฟงเนี่ยก็พูดต่อไปอีกว่าฉันเข้าใจในตัวนายนะตอนนี้อากาศมันหนาวพวกเรากลับสำนักกันก่อนดีกว่าซิลเวอร์แฟงเนี่ยบ่นไปด้วยครับว่าด้วยสภาพร่างกายของตัวเองที่แก่แล้วจะไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเขาควรที่จะเข้าร่วมในการต่อสู้หรือไม่ตรงนี้ก็กลับไปคิดก่อนตัวของซิลเวอร์แฟงเนี่ยบ่นไปเรื่อยครับว่าตัวเองนั้นเกษียณมานานร่างกายเนี่ยน่าจะต้องไปฝึกปือหรือฝึกซ้อมกันใหม่อีกรอบนึงนะอารมณ์คล้ายๆกับการไปวอร์มร่างกายก่อนนะครับแล้วก็ตัดสินใจอีกทีนึงว่ามันพร้อมที่จะมาต่อสู้หรือเข้าร่วมศึกในครั้งนี้หรือไม่อันนี้ขอนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับใจของซิลเวอร์แฟงเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้แล้วล่ะแต่ด้วยสภาพสังขารที่ค่อนข้างแก่ครับตอนนี้ก็กลับไปพักฟื้นร่างกายก่อนเล็กน้อยนะส่วนชาลันโคลูกศิษย์อันดับหนึ่งของซิลเวอร์แฟงนั้นก็พร้อมบวกแล้วครับตอนนี้และภาพก็ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการของดรโบฟอยครับตอนนี้จักรพรรดิเด็กนั้นไปพูดคุยกับดรโบฟอยอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับความวุ่นวายที่ผ่านมาดรโบฟอยได้บอกกับจักรพรรดิเด็กว่าความคิดของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปนานแล้วและในตอนนี้เขาทำทุกอย่างเพื่อความสงบสุขและเขาก็คิดว่าตัวของจักรพรรดิเด็กเองก็ไม่น่าไว้วางใจเขาไม่ไว้วางใจใครทั้งนั้นล่ะนายเองอาจจะเป็นสุนัขรับใช้ของสมาคมฮีโร่ก็ได้เมื่อจักรพรรดิเด็กได้ยินดังนั้นก็ถึงกับตกใจแล้วก็เอ๊ะและหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกโกรธครับแล้วก็ถามดรโบฟอยซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าในที่สุดแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังในการขับเคลื่อนหุ่นยนต์นั้นเป็นคุณใช่หรือเปล่าโปรดตอบคำถามของผมเดี๋ยวนี้เลยส่วนทางด้านดรโบฟอยก็บอกว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตามนายก็ไม่เชื่อฉันอยู่ดีเอาแค่นี้ละฉันบอกไว้เลยว่าฉันทำทุกอย่างเพื่อสันติภาพส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กก็ดูเหมือนว่าจะโกรธขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็ย้ำคำถามอีกรอบหนึ่งว่าโปรดตอบคำถามของผมได้ไหมดรโบฟอยก็บอกว่าอิซามุนายนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลยนะหากต้องการคำตอบแล้วฉันตอบไปว่าฉันไม่ได้ทำนายจะกลับบ้านเหรอฉันไม่มีเวลามาเล่นกับเด็กน้อยนะเมื่อได้ยินคำตอบของดรโบฟอยแบบนี้จักรพรรดิเด็กก็โกรธยิ่งกว่าเดิมอีกครับแล้วก็ตาแข็งแล้วตัวสั่นเลยตอนนี้โกรธแบบขั้นสุดแล้วก็ถามซ้ำอีกรอบว่ามันคืออะไรถ้าคุณยังไม่ได้ทำคุณก็แค่บอกมาว่าคุณไม่ได้ทำมันง่ายๆแค่นี้เองดรโบฟอยคุณเห็นภาพบนหน้าจอโปรเจคเตอร์เหล่านี้ไหมความวุ่นวายเหล่านั้นทำไมคุณถึงไม่ทำอะไรออกไปหยุดยั้งพวกมันเลยล่ะในขณะที่ผมและคนอีกมากมายออกไปถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำทำไมคุณถึงไม่ออกไปคุณเรียกตัวเองว่าฮีโร่แล้วทำไมตัวของคุณเองไม่ทำในสิ่งนั้นล่ะและบทคำพูดหลังจากนี้นะครับระหว่างจักรพรรดิเด็กและดรโบฟอยเนี่ยก็จะเป็นคำพูดถามซ้ำแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ยอมตอบครับบ่ายเบี่ยงจนทำให้จักรพรรดิเด็กนั้นรู้สึกโกรธแล้วก็สาธยายความรู้สึกของตัวเองครับว่ามันโกรธแบบไหนแล้วตอนนี้มันจะทนไม่ไหวแล้วนะดูเหมือนจะเดือดครับแล้วก็บ่นไปเรื่อยเลยทีเดียวนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะแปลยาวมากๆเลยทีเดียวครับรอฉบับตัวเต็มกันนะเพื่อนๆแต่สรุปได้คร่าวๆครับว่าคนหนึ่งพยายามที่จะถามแล้วก็หงุดหงิดแล้วก็ระบายอารมณ์อีกคนนึงเนี่ยก็ไม่ตอบครับมันก็เลยทำให้จักรพรรดิเด็กนั้นหงุดหงิดดรโบฟอยเข้าไปใหญ่เลยในระหว่างที่พูดกันเนี่ยมันมีอยู่หนึ่งจังหวะนะครับที่จักรพรรดิเด็กนั้นยกตัวอย่างกลุ่มจุกุนะฮะซึ่งเป็นกลุ่มเด็กอัจฉริยะขอความช่วยเหลือจากดรโบฟอยแต่ดรโบฟอยก็ปฏิเสธแล้วก็บอกกับพวกเด็กๆนั้นว่า หยุดเลยหยุดการกระทำหรืออย่าออกไปต่อสู้นั่นเองครับจักรพรรดิเด็กก็สงสัยว่าทำไมตัวของดรโบฟอยเนี่ยถึงปฏิเสธและบอกให้พวกเขาหยุดดรโบฟอยเนี่ยก็อธิบายว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นอัจฉริยะก็จริง แต่อาวุธที่ใช้มันดั้งเดิมหรือมันล้าหลัง ความคิดก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ถ้าออกไปเนี่ยอันตรายแน่อารมณ์ประมาณนี้แหละครับและหลังจากนั้นพวกเราก็จะได้เห็นภาพว่ากลุ่มเด็กพวกนี้ถูกเล่นงานไปเรียบร้อยแล้วครับตัวของดรโบฟอยพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถึงแม้ว่าคนกลุ่มนี้จะเป็นอัจฉริยะก็จริง แต่พวกเขาก็เป็นเพียงแค่เด็ก ตัวของดรโบฟอยยังหันมาพูดคุยกับจักรพรรดิเด็กด้วยนะครับว่าตัวของนายเองเป็นอัจฉริยะ แต่เคยได้รับมอบหมายอะไรที่สำคัญจากสมาคมฮีโร่หรือเปล่า ความไว้วางใจจากความสามารถของนายหรือเปล่า คืออารมณ์จะบอกว่าเป็นแค่เด็กอะนะ ไม่มีใครเชื่อ มันก็เลยทำให้เรื่องราวนั้นค่อนข้างที่จะเดือดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวของดรโบฟอยเนี่ยจัดการหรือควบคุมทุกอย่างในสมาคมฮีโร่นะ แต่จักรพรรดิเด็กเองเนี่ยไม่ได้รับมอบหมายอะไรเลยครับเป็นการดูถูกแบบอ้อมๆแบบยับๆอะนะ และด้วยความที่ดรโบฟอยบอกว่าตัวเองเป็นคนควบคุมในสมาคมฮีโร่ทุกอย่างนะครับ มันเป็นจังหวะหนึ่งที่จักรพรรดิเด็กก็ถามถึงซอมบี้แมนอะนะว่าคุณทำอะไรกับเขา ดรโบฟอยเนี่ยก็พูดแบบ ใส่ไฟอะนะครับ ประมาณว่าได้จับตัวของซอมบี้แมนเอาไว้นะ แล้วก็เอาไปทำอะไรก็สักอย่างหนึ่งเนี่ยผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ เดี๋ยวมารอดูกัน แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากมันมีเรื่องกับซอมบี้แมนแล้วล่ะก็ตัวของจักรพรรดิเด็กเองที่อดทนอดกลั้นมานานเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะ fight กับดรโบฟอยส่วนทางด้านดรโบฟอยก็บอกว่านายจะทำอะไรฉันได้ มันจะไม่มีใครที่สามารถหยุดยั้งฉันได้ ไม่มีฮีโร่หน้าไหนที่จะสามารถต่อกรกับฉันได้แหมอารมณ์มั่นใจแบบสุดๆเลยเนาะ และหลังจากนั้นเนี่ยตัวของจักรพรรดิเด็กเองก็ใช้กระเป๋านะครับ แล้วก็มีอาวุธบางอย่างออกมาอย่างมากมายเลยนะเพื่อนๆ เป็นมือนะครับ ซึ่งมือนี้ก็มีความสามารถในการขับเคลื่อนด้วยน่าจะเป็นระบบ AI นะครับมีการโจมตีแบบอิสระแบบไร้ทิศทางแบบว่าเดากันไม่ได้เลยทีเดียว ส่วนทางด้านดรโบฟอยเนี่ยก็รู้ดีเลยครับว่าตัวของจักรพรรดิเด็กเนี่ยมาตรงนี้เนี่ยน่าจะ fight กันแน่ๆจักรพรรดิเด็กยังบอกอีกว่าการที่ปล่อยให้ตัวของจักรพรรดิเด็กมาใกล้ได้ถึงขนาดนี้มาถึงตัวได้ถึงขนาดเนี้ยนายก็ไม่รอดแน่อารมณ์ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆส่วนดรโบฟอยก็ไม่ใช่คนที่โง่ที่จะไม่มีไม้ตายไม้เด็ดอะไรมารับมือนะหลังจากนั้นดรโบฟอยเองก็พูดออกมาว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งนี้แล้ว หลังจากนั้นชุดกาวของดรโบฟอยมันก็แตกออกนะครับฉีกขาดออกและเผยให้เห็นว่าร่างของดรโบฟอยนั้นเต็มไปด้วยชุด battle suit เมื่อจักรพรรดิเด็กเห็นชุด battle suit ของดรโบฟอยเนี่ยก็เริ่มจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขารวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดจากข้อมูลจากเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันน่าจะชัดเจนแล้วครับและนี่อาจจะเป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดก็ว่าได้ และหลังจากนั้นตัวของจักรพรรดิเด็กเองก็ใช้อาวุธของตัวเองครับในการโจมตีใส่ดรโบฟอยทันทีแบบไม่ยั้งแต่การโจมตีนั้นถูกปัดป้องครับจากการขยับตัวของดรโบฟอยด้วยชุด battle suit ที่มีความรวดเร็วอย่างมหาศาลการโจมตีรอบทิศทางของจักรพรรดิเด็กไม่ว่าจะทางไหนก็ตามเนี่ยดรโบฟอยสามารถปัดป้องได้ ในจังหวะนั้นจักรพรรดิเด็กเองก็คิดวิเคราะห์ไปด้วยครับตัวของจักรพรรดิเด็กเองก็คิดว่า จากการที่ดรโบฟอยเป็นเพียงแค่ตาแก่เท่านั้น และทักษะการต่อสู้ไม่มีเนี่ยแน่นอนการควบคุมหรือการขยับตัวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากชุด battle suit อย่างแน่นอน และด้วยเหตุผลนี้ดรโบฟอยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใส่ชุดหุ่นยนต์แบบนี้ไปตลอด ดูแล้วอายุมากขึ้นยิ่งแก่ยิ่งซื่อบื้อนะแต่เฒ่าล้านปี การโจมตีของมือจักรกลจักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นไปอย่างเรื่อยๆนะ ตัวของดรโบฟอยที่ใส่ชุด battle suit ก็สามารถปัดป้องได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นจักรพรรดิเด็กก็บอกกับดรโบฟอยว่า สมองกลของฉันน่ะมันติดรูปแบบการโจมตีแบบไม่ลังเล ความเร็วมันจะเร่งขึ้นเรื่อยๆ และกำลังเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง และด้วยความเร็วนี้เองครับมันดูเหมือนว่าจะมีมือจักรกลของจักรพรรดิเด็กที่พุ่งไปที่ใบหน้าของดรโบฟอยครับเหมือนจะโจมตีได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้ครับดรโบฟอยเนี่ยกาง barrier ออกมา แล้วก็ปกป้องตัวเองเอาไว้ได้ทันเวลา แต่อย่างไรก็ตามครับการโจมตีของมือจักรกลของจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันโจมตีแบบไม่หยุดยั้งไม่ลังเล มันโจมตีไปเรื่อยๆ และเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีครับ มันเหมือนกับสมองคนที่มี AI ที่จะวิเคราะห์การโจมตีและหาทางโจมตีให้ได้อารมณ์ประมาณนี้เราเพื่อนๆ และหลังจากนั้นมือจักรกลของจักรพรรดิเด็กก็เข้าไปโจมตีดรโบฟอยในโล่ barrier ได้ครับ เมื่อมือจักรกลของจักรพรรดิเด็กผ่านโล่ barrier ของดรโบฟอยได้ หลังจากนั้นเนี่ยดรโบฟอยก็โดนการโจมตีแบบไม่ยั้งกระหน่ำแบบทุกรูปแบบ โดนทุกหมัดทุกดอกกันเลยทีเดียว ดรโบฟอยอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้ว จักรพรรดิเด็กได้พูดเยาะเย้ยดรโบฟอยอีกครั้งหนึ่ง ดรโบฟอยทำไมคุณไม่ใช้แมทที่ไหนล่ะ ส่วนทางด้านดรโบฟอยก็ด่ากลับคืนไป แกมันไอสารเลว จบตอนหมัดที่ 151 แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ ฉบับล่าสุดของอาจารย์วันมาแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมพูดคุยกันนะ ในคลิปต่อไปพวกเรามาพูดคุยกันแต่ละประเด็นกันครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับTAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ฟังจนจบนะ